วันนี้เอิญมาสอนล้างหน้าให้ถูกวิธีกันค่ะเริ่มด้วยเอาสำลีมานะคะพับครึ่งค่ะแล้วก็นี้นะคะจะเป็นน้ำกับน้ำมันนะคะเขย่าให้เข้ากันค่ะแล้วก็เทลงบนสำลีพอประมาณค่ะตามภาพเลยนะคะฉีกครึ่งค่ะแล้วก็แปะไว้ที่ตาน้ำหนึ่งถึงสิบค่ะแล้วค่อยๆเช็ดออกได้เลยค่ะ การที่มี2ชั้นนะคะเป็นน้ํากับน้ํามันนะคะกะเ็เพื่อให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ทําความสะอาดด้วยค่ะตาก็จะได้ไม่มันจนเกินไปด้วยนะคะและถ้าเราทามาสคาร่านะคะก็สามารถพับเครึ่องค่ะแล้วก็เอาเนิ้วนะคะค่อยๆเกลี่ยนะคะขนตาที่มีมาสคาร่าค่ะให้หลุดออกได้เลยค่ะ อนะคะคก็เอามาเช็ดที่ริมฝีปากค่ะเป็นอายแล้วก็ลิปค่ะผลิตภัณฑ์ต่อไปค่ะเรียกว่าครีมเมคอัพรีมูเวอร์เราจะแต้ม5จุดนะคะหน้าผากแก้มสองข้างจมูกแล้วก็ข้างค่ะที่สัมคัญใช้นิ้วนางและกาน,นะคะไม่เอานิ้วชี้ค่ะวนเบาๆนะคะวนเบาๆค่ะเบาๆเบาๆนะคะ,ะ,คะก็จะสังเกตว่าหน้านะคะไม่ขยเยื่้เลยนะคะนิ้วนางแล้วก็นิ้วกลางเท่านั้นค่ะ เอาวนเสร็จแล้วนะคะก็เอาสำลี2แผ่นนะคะที่เราเหลือไว้เมื่อกี้นะคะชุบน้ำบิดหมานะคะแล้วก็เช็ดออกค่ะโดยจะจับสำลีตามรูปได้เลยค่ะค่อยๆเช็ดนะคะสำคัญก็คือเช็ดตามแนวกล้ามเนื้อค่ะเช็ดขึ้นเช็ดขึ้นเช็ดขึ้นนะคะ Show me now and forever. No, you will never be alone again. All day, all oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. Don't wanna show me if we're together. It don't matter if it rains. All day, all oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. Don't worry tomorrow for now. You're everything in my day. I love the way you like a song. ว rich cleansing foam ค่ะบีบประมาณเท่านี้นะคะดีเดียวเท่านั้นค่ะและพรมน้ำลงไปนะคะที่สำคัญก่อนจะทำขั้นตอนนี้จะต้องล้างมือด้วยสบู่นะคะให้สะอาดก่อนค่ะการตีนะคะถึงจะขึ้นฟองแบบนี้ค่ะเป็นการทำมือนะคะเป็นอุ้งแล้วก็หยดน้ำลงไป2อสามหยดค่ะแล้วก็ทูทูทูท,ท,ทนะคะให้เกิดฟองและฟองค่ะไปล้างหน้านั่นเอง กวักน้ำค่ะม่เอาฝักบัวนะคะ